สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เช้านี้เป็นวันหยุดของหลายๆคนเราตั้งชื่อ random ว่ามันสัญญาณด่วนสำคัญนะคะในชีวิตของคุณที่กำลังจะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสัญญาณอะไรที่มาบ่งบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะนี่คือสัญญาณสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณณช่วงเวลานี้ช่วงเวลาแห่งดาวเกตย้ายเข้าสู่มิถุนและก็ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีมิถุนไปรวมกันกับดาวพฤหัสนั่นเองนะคะจะเกิดอะไรขึ้นสัญญาณด่วนสำคัญที่ชีวิตของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นสัญญาณในด้านใดคะนะคะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาค่ะนะคะสัญญาณด่วนสำคัญ นะนี่ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณช่วงเวลานี้ดาวพุธและดาวเกตเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีนะคะเข้าสู่ราศีมิถุนมิถุนเป็นปลายของธาตุลมนะคะแล้วก็มีดาวพฤหัสสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ดีนะคะก็ควรพิจารณาดูนั่นเองแต่ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนของดาวของราศีมิถุนนะคะแล้วดาวเกตก็เป็นดาวการเงินด้วยนั่นเองนะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้พลังงานดีๆเตรียมรับสิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตคุณได้เลยค่ะต่อค่ะมาค่ะตอนนี้เวลานี้จะมีสัญญาณใดให้คุณได้รับรู้ก่อนเพื่อนคะว่าชีวิตของคุณจะถูกมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะนะคะสิ่ง นะคะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายพลังงานบางสิ่งบางอย่างอะไรที่มันเป็นลับๆพลังงานที่เป็นดวงจิตบนดวงวิญญาณที่เป็นเป็นพลังงานลับๆหรือสิ่งไม่ชอบมาพากลนะคะนี่คือ The Death The Death แล้วก็อะไรคะ The Death แล้วก็ Seven of Swords พลังงานลับๆพลังงานที่ไม่ดีหรือสิ่งไม่ดีจะหลุดพ้นออกไปจากตัวคุณคุณกำลังจะถูกเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจากสิ่งไม่ดีนะคะจะสิ่งไม่ดีไม่สามารถก้ำก่ายคุณได้หรือนะคะถ้าคุณทำธุรกิจสีเทาคุณก็จะได้เดินออกมาจากธุรกิจสีเทาจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแน่นอนค่ะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ดีนั่นเองนะคะเราพูดผีวิญญาณร้ายไม่สามารถเข้ามาทำร้ายคุณได้เพราะตอนนี้เวลานี้มันขึ้นเดอะเดทแล้วการเปลี่ยนแปลงพลังงานดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะต่อค่ะตอนนี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบได้เจอตอนนี้คุณมีความเป็นกังวลหรืออะไรอยู่คะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ Queen of Wands คุณเป็นผู้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นผู้หญิงที่มีความมุ่งมั่นปรารถนาให้ตัวเองก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่รักความสงบเป็นคนลื่นเริงเข้าได้กับทุกสถานการณ์ตอนนี้เวลานี้คุณจะมีโอกาสเข้าสู่สังคมมากขึ้นนะคะ ได้เรียนรู้ทักษะที่หลากหลาย คุณจะเฉิดฉายในวงสังคมของคุณในวงการงานของคุณ คุณจะสวยคุณจะเด่น เป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนนั่นเอง คุณจะมีความพาว คุณจะสร้างความสุขด้วยตัวคุณเอง จนคนอื่นเขาอยากมาขอแบ่งปันความสุขจากคุณและนะคะ คุณจะเป็นคนที่มองการไกลมองรอบนอก คุณไม่ได้มองตรงๆนะคะ คุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่เลิศหรูและ perfect แล้วคุณก็เป็นคนที่ลงมือทำเสมอ คุณเป็นคนที่สวยและมีออร่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ตอนนี้เวลานี้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูตอนนี้ พลังงาน drop ๆกำลังออกไปจากชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณทำงานลับๆอยู่เบื้องหลัง คุณก็จะได้มีโอกาสได้อยู่เบื้องหน้าทำงานใหม่ๆอีกชิ้นหนึ่งนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 พลังงานของคุณนับจากนี้ นี่คือสัญญาณด่วนที่คุณจะได้รับ ถ้าคุณโฟกัสในเรื่องการงานตอนนี้ ให้ชีให้คุณมีชื่อเสียงในด้านการงาน คุณจะมีชื่อเสียงในด้านการงานมากขึ้น Six of Six of Wands ค่ะนะคะ ชื่อเสียงคุณการงานของคุณจะโดดเด่น เชื่อไหมคะสำหรับนี้เราไม่ได้เราไม่เห็น Six of Wands นะคะ เป็นครั้งแรกที่นะคะ ราชินีถือไม้เท้าและ Six of Wands นะคะ ชื่อเสียงโด่งดัง หกไม้เท้ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นครั้งแรกที่นะคะไพ่ Six of Wands เกิดขึ้นในสำรับนี้นะคะ หมายถึงว่าชีวิตใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่คุณสัญญาณสำคัญที่คุณจะได้รับณช่วงเวลานี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสิ่งที่ไม่ดีนะคะ จะหลุดพ้นออกไปจากคุณ หรือคนที่ทำงานลับๆ คุณออกคุณก็จะได้มีชื่อเสียงที่โด่งดัง คุณจะได้เฉิดฉาย คุณจะไม่ได้ทำงานลับๆ ไม่ได้อยู่เบื้องหลังอีกต่อไปแล้วนั่นเอง คุณจะเป็นคนที่มาอยู่เบื้องหน้า ยิ่งคุณอยู่เบื้องหน้ามากเท่าไหร่ ชื่อเสียงของคุณจะโดดเด่นมากเท่านั้นนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้โลกใบใหม่บางคนจะได้เดินทางมากขึ้น การเดินทางเห็นไหมคะ การเดินทางจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จ หากคุณคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานนับจากนี้ ธุรกิจของคุณนะคะ จะมีการเดินทาง ยิ่งคุณเดินทางมากเท่าไหร่ หรือคุณใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์มากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะได้มีเงินมีทองเข้ามาในชีวิตคุณจะมีมากเท่านั้น The World บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนอยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว บางคนจะได้ไม่ใช่ต่างประเทศก็ได้ อาจจะได้เดินทางใกล้ๆนะคะ เดินทางครั้งนี้เป็นเดินทางในเรื่องการงาน แล้วชื่อเสียงของคุณจะมีความโดดเด่นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะหกนะคะหกดาบ Six of Swords หกไม้เท้าและหกดาบ คุณได้หลุดพ้นออกจากนะคะ สถานที่อ่อมสถานที่ยม หรือคุณกำลังมุ่งหน้าไปหาเส้นทางสายน้ำสายใหม่ของคุณนะคะ สายน้ำไม่มีวันไหลย้อนกลับก็เหมือนความรู้ตัวตนของคุณที่พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่โลกใบใหม่ที่คุณโฟกัสนั่นเองค่ะนะคะ คุณไม่มีทางหันหลังกลับมาสู่จุดเดิมของคุณแน่นอน เพราะคุณมีเป้าหมาย คุณมี target ของคุณอยู่แล้วนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ความคุณจะได้รับสัญญาณด่วนครั้งนี้หมายให้หมายความว่าให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายและโอกาสข้างหน้า เพราะตอนนี้โอกาสของคุณมาถึงแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ คือคุณได้หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหา ถ้าคุณจะคิดทำอย่างไร คุณลงมือทำแล้วสิ่งนั้นจะทำให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังเกิดขึ้นนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my ขอบคุณค่ะ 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 สัญญาณที่สำคัญและที่สำคัญถ้าคุณมีคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา เป็นคู่สมรสกันแล้ว นะคะ คู่สมรสคุณกับคุณจะได้เดินออกมาพร้อมๆกัน เดินออกมาจากความอ่อมความยมบางคนถ้าคุณยังไม่มีคู่ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่เหมาะสมและคู่ควรซึ่งกันและกัน คุณปรารถนาจะมีคู่ที่เหมาะสม คุณจะได้คู่ที่เหมาะสม แต่เป็นคู่ชาวต่างชาติ บางคนนะคะ อาจจะเป็นไม่ใช่คนชาวต่างชาตินะคะ อาจจะเป็นคนไทย แต่ว่าอาจจะข้ามจังหวัดกันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะแล้วอย่างนี้ต่อไปยังไงต่อไปคะ นี่สิ่งที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในด้านความรักความสุข คุณเติมเต็มให้ตัวเองเป็นแล้ว เมื่อคุณเติมเต็มให้ตัวเองเป็นแล้ว สิ่งที่คุณจะได้มาคือความสุขความมั่งมีในคู่ชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ สามดาบนะคะนะคะ ถ้าบางคนนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะนะคะ ไม่ต้องยึดติดอะไรทั้งนั้น คุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาว มันจบไปตั้งแต่เดอะเดทแล้วค่ะนะคะ ช่วงเวลานี้ให้คุณเยียวยาจิตใจ คุณได้เดินออกมาจาก ถ้าคุณเลิกลากับคู่รักไป คุณให้คุณลุกขึ้นมาให้เร็ว แสดงว่าคู่รักคนนั้นเขาไม่ใช่คู่รักของคุณนะคะ เขาอาจจะมาเป็นเพื่อทำให้คุณได้เรียนรู้บทเรียนในความรักเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นโวยวายไปเขาก็ไม่กลับคืนมาหาเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นทำตัวให้สวย ทำตัวให้มีออร่า บางคนได้ผ่านความเจ็บช้ำทั้งเรื่องความรัก ความรักนี้อาจจะเป็นความรักของพ่อของแม่ของลูก หรือว่าคนรักก็ได้นั่นเองนะคะ มันมีหลายเรื่องหลายราว สำหรับสามดาบนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ตอนนี้เวลานี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณให้คุณโฟกัสในเรื่องใดคะ โอ้ my god อยู่กับตัวเองค่ะ สามดาบแล้วก็สี่ดาบ นะคะ อยู่กับตัวเองเข้าใจตัวเอง จังหวะนี้ให้คุณผ่อนคลายให้มากๆ แล้วก็อยู่กับตัวเอง เรื่องราวใดที่มันไม่สำคัญ ให้คุณลบออกไปจากจิตใจของคุณนะคะ ไม่ต้องไปถึงที่พระก็ได้ นั่งสวดมนต์อยู่ที่บ้านของคุณนะคะ นี่คือหิ้งพระ แล้วคุณจะจิตใจสว่างขึ้น เมื่อจิตใจคุณสว่าง คุณสงบ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ที่เข้ามาในดูในคลิปนี้ พลังงานใจความสำคัญ สัญญาณด่วนที่จะทำให้คุณได้เข้าใจชีวิตคุณมากขึ้น แม้ว่าตอนนี้คุณจะเจออุปสรรคให้อยู่กับตัวเองนะคะ นั่งสมาธิ แต่ถ้าคุณนั่งสมาธิไม่ได้ให้คุณฟังบอดแคสต์ ถ้าคุณฟังบอดแคสต์ไม่ได้ให้คุณฟังเพลง เพลงอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันทำให้คุณอ่ะมีจิตใจที่ดีขึ้น อย่างเราเพลงพี่ตูนบอดี้สแลมนะคะ แสงสุดท้ายเลย แล้วก็อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันนั่นแหละค่ะ แล้วคุณจะเข้าใจโลกมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณนั่งสมาธิสวดมนต์ได้ สวดมนต์ไม่ต้องสวดมนต์เยอะนะคะ เอาแค่บทที่คุณพอใจที่จะสวดเท่านั้น อย่างเราเนี่ยเราสวดไม่กี่บทนะคะ บางครั้งเราสวดไม่กี่บทแผ่เมตตาให้ตัวเองเท่านั้น ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ นับจากนี้คุณได้นั่งสมาธิ คุณได้เข้าใจจิตใจตัวเองอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน ได้เข้าใจเรื่องราวในชีวิตคุณเรียบร้อยแล้ว ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ไม่ต้องอ่อม ไม่ต้องยมนะคะ อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่เข้าใจจังหวะชีวิตของคุณนับจากนี้โอกาสทางด้านการเงินจะเข้ามาหาคุณ นี่คือ Eight of นะคะ Eight of Pentacles เรื่องการเงินคุณจะมีเงิน เงินมาจากการทำงาน งานอาจจะเป็นงานโลกออนไลน์ อย่างแม่หมอเนี่ยก็เป็นงานโลกออนไลน์นะคะ เพราะว่าเป็นยูทูบเบอร์นั่นเองนะคะ ก็เป็นงานโลกออนไลน์ เห็นไหมคะ การเดินทางเราจะทำงานในโลกออนไลน์แบบแม่หมอก็ได้ เป็นยูทูบเบอร์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีสถานะคำว่าขาดแคลนอีกต่อไปสำหรับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นะคะ แปดเหรียญแล้วชื่อเสียงของคุณจะโด่งดังนะคะ ในงานสิ่งที่คุณทำที่คุณถนัดอะไรคุณที่คุณชอบคุณทำไปเลยค่ะ แล้วมันจะสร้างงานสร้างเงินให้กับคุณ จนคนอื่นเขาจะเข้ามาถามคุณว่าคุณไปทำอะไรมาทำไมคุณถึงประสบความสำเร็จ มีคนอยากได้สูตรที่คุณทำให้เนี่ยค่ะ บางคนมาขอให้คุณเป็นอาจารย์ด้วยซ้ำนะคะ เนี่ยค่ะผลสำเร็จของคุณนับจากนี้โอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้รับคือชื่อเสียงและเงินทองของคุณกำลังจะเข้ามาสู่คุณนะคะ นับตั้งแต่ที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ หนึ่งดาบนะคะ คุณจะพบเจอความสำเร็จเส้นชัยในชีวิต บางคนก่อตั้งธุรกิจใหม่ นี่คือหนึ่งดาบความสำเร็จกว่าที่คุณจะผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความสำเร็จครั้งนี้ได้ คุณก็ต้องเจออุปสรรคปัญหา แน่นอนถ้าคุณไม่เจออุปสรรคปัญหา คุณจะไม่ได้เรียนรู้ นะคะ บทเรียนในชีวิตแน่นอน อุปสรรคปัญหาเศรษฐีหลายๆคนเขาชอบอุปสรรคปัญหานะคะ เพราะมันเหมือนเป็นโจทย์ให้เขาได้ท้าทายจังหวะชีวิตใหม่ๆ เมื่อมีอะไรท้าทายเข้ามา เมื่อนั้นแสดงว่าโอกาสความสำเร็จของคุณของเขามาถึงแล้ว คุณเองก็เหมือนกัน เมื่อเจอปัญหาคุณหาทางออกในทางปัญหา แล้วเมื่อคุณได้พบคำตอบ นี่คือเส้นชัยแห่งความสำเร็จในชีวิตคุณนั่นเอง คุณได้หลุดพ้นออกจากเรื่องบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องครอบครัว เรื่องความรักก็ตามแต่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ The Fool เห็นไหมคะ คุณได้ปลดปล่อยนะคะ คุณได้ปลดล็อก คุณได้เดินออกมาจากความอ่อมความยมทุกเรื่องราว คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด ในเรื่องความรักก็เหมือนกัน คุณได้ปลดล็อกเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่คุณอ่อมคุณยมนะคะ หรือว่าลูกคุณทำให้คุณเสียใจหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้หัวใจคุณแตกสลาย ให้ทำให้คุณได้นะคะเจอเหตุการณ์ในบางเรื่องราวที่ไม่สามารถบอกใครได้นะคะ ตอนนี้คุณเข้าใจตัวเอง แล้วคุณเตรียมรับโอกาสใหม่ๆได้เลยค่ะ ถ้าสมาธิคุณดีเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอสื่อนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ แล้วชีวิตคุณจะได้ปลดล็อกทุกเรื่องราวนะคะ อิสระฟรีดอม คุณอยากจะทำอะไร อยากไปไหน ก็คือชีวิตของคุณนั่นเอง นี่คือชีวิตจริงๆของคุณที่คุณจะได้รับ The Fool ค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือความสุขในชีวิตของคุณ Ten of นะคะ Ten of Cup Ten of Cup ครอบครัวของคุณจากที่เคยมีปัญหากันนะคะ ลูกคุณอาจจะสร้างความลำบากใจให้คุณนะคะ ก็ได้ หรือว่าตัวคุณเองนะคะ คนในครอบครัวสร้างความลำบากทำให้คุณหนักอกหนักใจ ทุกอกทุกใจ มีความอ่อมความยม จากนี้นะคะ เมื่อคุณปล่อยวางได้ อุปสรรคปัญหาจะไม่มีแล้ว ครอบครัวของคุณจะมีความสุข สามีคุณก็จะหล่อขึ้น ภรรยาของคุณก็จะสวยขึ้น แต่ถ้าใครยังไม่มีคู่รักคู่เชยคู่ชม ครอบครัวคุณอยากให้ครอบครัวของคุณนะคะ อยากให้พ่อแม่ของคุณมีความสุขในบั้นปลายชีวิต คุณก็จะทำให้ครอบครัวของคุณพ่อแม่ของคุณมีความสุขในบั้นปลายชีวิตนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับ นับจากนี้ นี่แหละค่ะ สัญญาณสำคัญที่คุณจะได้รู้ให้คุณเข้าใจตัวเอง เพราะว่าโอกาสนี้มาหาคุณไม่บ่อยนักนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บางคนจะมีหุ้นส่วนเข้ามาในชีวิต หุ้นส่วนนี้อาจจะเป็นคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา เป็นคนใหม่ๆเข้ามานะคะ เข้ามาศึกษาดูงานหรือเข้ามาศึกษาดูใจคุณก็ได้ คุณจะได้เจอโลกใบใหม่ของคุณ เป็นงานที่สอง ตอนนี้คุณเตรียมรับข่าวดีเรื่องการงานเรื่องความรักได้เลยค่ะ เพราะมันขึ้น Two of Cup แล้วก็ Two of Wands นั่นเองค่ะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนทางด้านความรัก หุ้นส่วนทางด้านนะคะ การงานคุณก็จะได้เจอแต่คนดีๆเข้ามาชีวิต คนที่ไม่ดีคุณจะไม่สแกนไม่ผ่านการสแกนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณนั่นเองต่อค่ะ สิบไม้เท้านะคะ แน่นอนแหละค่ะ เมื่อนะคะ เมื่อมีงานหนึ่งก็ต้องมีงานสอง เมื่อมีงานสอง เมื่อคุณประสบความสำเร็จ งานการก็จะยิ่งเยอะเข้ามา ให้คุณเตรียมรับงานการที่จะเยอะเข้ามาหาคุณได้เลยค่ะ สิบไม้เท้า แต่เมื่อคุณมีงานการเข้ามาเยอะ คุณต้องแบ่งเวลาให้กับสุขภาพตัวเอง รักสุขภาพตัวเองให้เยอะๆนะคะ นะคะ เพราะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถ้าใครมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว อะไรสมองมันก็ปลอดโปร่ง แต่ถ้าคุณมีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอ อะไรมันก็จะตามมานั่นเองนะคะ แล้วนี่คือแบ่งเวลานะคะ ให้ถูกกับงาน หรือถ้าคุณเป็นเจ้านายก็คือแบ่งนะคะ extra work extra money อย่ามองงน อย่ามองลูกน้องเป็นแค่นะคะ คนรับใช้หรือว่าผู้ร่วมงาน แต่ให้มองเป็นว่าเขาทำงานช่วยเราเพื่อให้องค์กรของเราเติบโต วางคนให้เหมาะสมกับงานนั่นเอง แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้อง คุณจะต้องบอกกับเจ้านายตรงๆนะคะ ถ้าเขารับในสิ่งที่เงื่อนไขคุณรับได้ คุณก็ขอบคุณเขา แล้วจงทำหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด ให้เขามองเห็นว่าคุณนี่แหละก็มีคุณค่าที่เขาควรจะรักษาไว้ เขาจะได้ไม่มองข้ามคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ให้คุณตามตามที่แม่หมอบอกนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขในด้านการงาน คุณจะไม่อ่อม คุณจะไม่ยมนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้องนะคะ ทำตามที่แม่หมอพูดมา แล้วชีวิตคุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ครอบครัวของคุณ คุณก็จะมีความสุข โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มานะคะ บางคนจะได้แต่งงาน บางคนจะได้เจอคู่รักที่แท้จริง เป็นคู่ที่โซเมต แต่ถ้าใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุข มีแต่ความสุขใจความสำคัญในครั้งนี้ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้ว่าคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง บางคนมีการเลื่อนเคลื่อนย้ายตำแหน่งในหน้าที่การงานนะคะ บางคนออกมาออกมาเป็นเจ้านายของตัวเองด้วยซ้ำนั่นเองต่อค่ะนะคะ แล้วสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือจัดเมนนะคะ จัดเมนคือสิ่งที่คุณอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ พรของคุณกำลังจะเป็นจริง คุณเห็นไหมคะ พอพรจากฟากฟ้าที่คุณตั้งจิตอธิษฐานไว้กำลังจะเสร็จสำเร็จภายในเดือนกรกฎาคม คุณปรารถนานะคะ จะให้พรของคุณสำเร็จในเรื่องใด พรนั้นจะสมปรารถนาคุณทุกเรื่องราว สิ่งไม่ดี พลังงานไม่ดีจะออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองนะคะ นี่คือใจความสำคัญที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ห้าถ้วยนะคะ คุณร้องขอว่าให้คุณเลิกอ่อมเลิกยม ให้คุณได้ปลดล็อกกับเรื่องบางเรื่องที่คุณได้เจออยู่ คุณจะ ตอนนี้เวลาเนี้ย บางคนนะคะ ยังปลดล็อกตัวเองไม่ได้ ให้คุณโฟกัสที่สองถ้วยนะคะ ให้คุณโฟกัสตอนนี้คุณมีลมหายใจดีนะคะ คุณมีสุขภาพร่างกายที่ดี เมื่อคุณโฟกัสในเรื่องที่ดี คุณก็จะได้แต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ อะไรที่มันไม่คู่ควรกับคุณ คุณก็ไม่ต้องไปโฟกัสเท่านั้นเองค่ะ สำหรับคนที่ยังมีความอ่อมความยม แต่ถ้าคุณที่ปลงลงแล้วนะคะแบกไว้มันก็หนักนะคะ ปล่อยไว้มันจะได้เบาลงนั่นเองนะคะ เหมือนกระสอบทราย คุณแบกกระสอบทรายหนักแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณปล่อยวางมันจะเบาลงเท่านั้นนั่นเองต่อค่ะ แปดคุณอธิษฐานนะคะ คุณอธิษฐานให้คุณหลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอนะคะ คำอธิษฐานนี่อาจจะเป็นคำอธิษฐานของคุณก็ได้นะคะ ให้คุณหลุดพ้นออกจากปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอแปดดาบ ที่มันเหมือนจะดีก็ไม่ดีนั่นเองนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาในเรื่องความรัก หรือว่าในเรื่องครอบครัวอะไรก็ตามแต่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ นี่คือคำอธิษฐานของคุณ ให้คุณได้หลุดพ้นจากความอ่อมความยมความเศร้าที่คุณเจออยู่ หรือปัญหาที่มันคลี่คลายไม่ออกสักที เพราะพลังงานของคุณนั่นแหละค่ะ อะไรก็สู้พลังงานของคุณไม่ได้ ต่อให้มีบุญวาสนาขนาดไหน ถ้าพลังงานคุณยังอ่อมยังยมอยู่นะคะ มันก็ไม่คลี่คลายสักที แต่ถ้าคุณมีความแน่วแน่มั่นคงในชีในใจของคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งนะคะ เป็นผู้หญิงที่ฉลาด ตอนนี้คุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวดในชีวิตเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ ชอบสันโดษ มีความเก่ง เก่งมากกว่าผู้ชาย บางคนเก่งมากกว่าผู้ชายนะคะ มีความเอกลักษณ์โดดเด่น มีลูกน้องบริวารคับคั่ง บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยตัวเอง คุณอาจจะเหนื่อยตอนนี้กำลังจะคลี่คลายให้คุณเชื่อใจว่าคุณทำได้ ให้คุณเชื่อในความสามารถของคุณ แล้วคุณจะปลดล็อกได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้การเปลี่ยนแปลง คุณตั้งจิตอธิษฐานให้อุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ณขณะนี้ ทำให้จิตใจคุณอ่อมคุณยม คุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหานั้นค่ะ นี่คือสัญญาณสำคัญที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ สิ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ คำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อนะคะ คุณรักตัวเองเป็น ต่อให้ใครมาบอกรักคุณมันก็ไม่เท่ากับที่คุณบอกรักตัวเอง เพราะไม่มีใครกอดคุณได้อุ่นใจเท่ากับตัวของคุณเอง นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ สิบดาบ มันจบแล้วค่ะ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณปล่อยวางนะคะนะคะ อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ช่วงเวลานี้คือการเปลี่ยนแปลง คุณปรารถนาจะให้คุณได้หลุดพ้นออกจากเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะเป็นเรื่องเพื่อนเรื่องงานเรื่องเรื่องความรักนะคะ มันได้จบลงแล้ว และนี่คือชีวิตของใหม่ของคุณ มันไม่จบได้ไงคะ เพราะมันขึ้นหนึ่งดาบ และมันขึ้นราชินีถือดาบ เราขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะ นะคะ มาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ The Hierophant นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางคุณอยู่ ไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เป็นชะตาชีวิตของคุณ เพื่อให้คุณได้ก้าวหน้าในชีวิตในความมั่นคงของตัวเอง คุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โอกาสใหม่ๆของคุณได้เกิดขึ้นแล้ว นี่คือคำอธิษฐานของคุณ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาย้ำเตือนว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ความมั่นคงการเงินของคุณ คุณเป็นคุณพ่อที่ดี คุณเป็นสามีที่ดี คุณเป็นนะคะ เจ้านายที่ดีนะคะ เป็นคนที่เอื้ออาทรกับทุกคน เป็นคนที่นะคะ เป็นคนที่จัดการเรื่องธุรกิจได้ยอดเยี่ยม ไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเป็นธุรกิจในแบบไหน คุณเป็นนักธุรกิจที่ยอดเยี่ยมเยี่ยม วางแผนการไกลให้กับตัวเองเสมอนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกและเตรียมตัวให้คุณได้โฟกัสในสิ่งที่คุณมีและอยู่นะคะ กอดตัวเอง รักตัวเอง และโฟกัสจุดที่มีความสุข ไม่มีอ้อมกอดไหนจะมีความสุขเท่ากอดของตัวเองนั่นเองนะคะ ไม่มี แม้ว่าจะมีคู่ก็ตาม ถ้าคุณเป็นคนมีคู่นะ เวลาเขาบอกรักกัน คุณอาจจะมีแต่ความสุข คุณอาจจะมีความสุขแต่ความสุขใดเล่าจะเท่ารักตัวเองให้เป็น เพราะฉะนั้น นี่คือราชาถือเหรียญนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โอกาสใหม่ๆ การเงินของคุณ อุปสรรคปัญหาที่หนักหน่วงในชีวิตคุณกำลังจบลง และมันจะจบลงเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับตัวคุณ นั่นเองโลกใบใหม่เปิดรอคุณอยู่นะคะ อุปสรรคมากมายที่คุณเจอนะวันนี้ มันคือบทเรียนที่จะก้าวไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่ความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ